โดนัทมานะคะ ตอนนี้แฟนเก่าที่เราเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรรู้สึกยังไงกับเรา โอ้ตุยเย่ ตัวตลก เธอ เขาคิดว่าที่ผ่านมามันแบบมันไม่โอเคมากๆ มันจะฮาไหม ถ้าเขาจะ บอกว่าแบบเขาคิดได้แล้วที่ผ่านมาคือเขาปิดไปแล้วหลงทางมันแบบ มันไม่โอเคอะไรเงี้ย อยากจะกลับมาหาเราได้เปล่าออกเดทเลยนะ พาไปดีๆเลยเธอ อยากอยู่กันแบบครอบครัวเหมือนเดิม <laughs> ครอบครัวอะไรก่อน เนี่ยมันเหมือนว่าเขาอยากลาออกจากชีวิตเขาแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่กับเรา เหมือนอยากย้ายกลับมาทำงานที่เดิม แล้วก็จะคุยกับ HR ยังไงอะไรเงี้ยเธอ อยากกลับมารู้สึกไม่โอเค แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะกลับมาแบบไหนที่มันจะแบบไม่ตลกที่เธอจะไม่ขำใส่เขา ไม่หรอกบอกเขาไปเลย แค่เราเห็นหน้าเขาเราก็ร้องไห้แล้วเธอ กลัวมากนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันแบบถ้ากลับมาภาพตัดแน่ ภาพตัดแน่นะคะ อยากกลับมากตอนนี้